ขออนุญาตเปิดตัวลูกชายอย่างเป็นทางการนะคะ วรกรเรียนจบ business มาจากอังกฤษค่ะ กลับมาแล้วก็ได้มาทำงานที่เดียวกันกับมินตราค่ะสองคนนี้คบหาดูใจกันไปสักพักนึงแล้วนะคะ <laughs> แต่ไม่ได้ออกสื่อค่ะ
ดูเหมาะสมใช่
พอดีงานนี้เป็นงานสำคัญของครอบครัวค่ะ มินก็เลยอยากจะพากรมาแนะนำให้ทุกคนรู้จักอย่างเป็นทางการ
อุ๊ยอย่างนี้ก็แสดงว่าผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายก็รับรู้แล้วสิคะ
อ้าวก็แน่นอนสิคะ ใช่ไหมจ๊ะ
น่ายินดีมากเลยนะคะ นั่นน่ะสิต้องเป็นข่าวใหญ่แน่อุ๊ยเดี๋ยว
ของหายไปแล้วครับป๋า
พูดง่ายไปหน่อยหรือเปล่าฮะ ได้ ถ้าไม่มีของมาคืน ก็ต้องให้ไอทำงานใช้หนี้ ลองนับลูกน้องป๋าดูสิว่ากี่คน ทำงานใช้หนี้คนละสักสองสามดอก คงพอจะคุ้มค่าของนะ
ป๋าปล่อยไอไปนะ ไอไม่รู้เรื่อง ผมขอรับผิดชอบคนเดียวครับ
ได้ อยากตายงั้นใช่ไหม
เดี๋ยวถ่ายรูปลงหน่อยได้ไหมคะ
พอได้สิคะ สักครู่ค่ะ
ค่ะค่ะคิดหน่อยนะคะยิ้มหน่อยค่ะกล้องนี้ด้วยค่ะ
สวยมากเลยค่ะกล้องนี้ด้วยนะคะ
กล้องนี้ทีนึงนะคะ
ยิ้มมาเลยค่ะ
สวยมากเลยค่ะ
ทีนะคะ
สวยมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ฆ่าแกตายไป ฉันก็ไม่ได้ของคืนอยู่ดี เอางี้ กลับไปเอาเงินมาสิบล้าน ภายในหกโมงเย็น ถ้าไม่ได้เตรียมรถพยาบาลมารับไอกลับบ้านได้เลย
สิบล้าน
คุณโบครับ อันนี้ไฟล์งานนะครับ เอาไว้เปิดตอนเซอร์ไพรส์ครับ
ได้ค่ะคุณกรณ์เดี๋ยวบรีฟทีมงานให้นะคะ
ได้ครับ แล้วก็คิวงานตามที่ตกลงกันไว้เลยนะครับ
ได้เลยค่ะ
กรณ์ เราไปกันเถอะนักข่าวรออยู่อะถ่ายรูปรวมกัน
คุณทานตะวัน
มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ
คุณทานตะวันอยู่ไหมครับ
อ๋อ ไม่อยู่ค่ะ ไปงานนะคะ แต่ว่าอยู่แต่คุณช่อกับคุณมนต์นะคะ
งั้นผมขอเจอทั้งคู่เลยครับ มีเรื่องด่วน เข้าไปเลยครับ
ค่ะเชิญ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 ทางนี้ค่ะเชิญทางนี้ค่ะ
อะไรนะ ยายไอไปยุ่งกับคนพวกนั้นได้ยังไง
ยายช่ออย่าเพิ่งถามตอนนี้เลยครับ เราต้องหาทางช่วยไอก่อน งั้นยายช่อโทรหายายกิน เดี๋ยวผมโทรหาแม่เอง
ได้ได้ได้ลูกได้
ผมขอเชิญอดีตประธานกิตติมศักดิ์ผู้ก่อตั้งบริษัทดอกไม้บุษบาบัน คุณกรรณิกาบุษบาบันขึ้นกล่าวต้อนรับทุกคนด้วยครับ เชิญครับ
ไร่บุษบาบัน เกิดมาจากสวนเล็กๆในจังหวัดปทุมธานี
นี่ทำไมพี่กิ่นไม่ยอมรับสายเนี่ย
แม่ก็ไม่รับอะครับ
เธอไม่ลงแล้ว มันรักเธอกว่าเดิม ด้วยซ้ำไป ทั้งที่ใจอยากฝืนและเดินจาก